ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั้นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็น เครื่องรางนะครับหรือว่ามีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับนะ ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็หลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ผมเองก็พยายามที่จะ นำเอาความหลากหลายนะครับนะที่ ของมีดที่ผมได้เก็บเอาไว้นะครับนะที่ผมได้รวบรวมที่ผมได้สะสมเอาไว้นะ อาจจะมาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านผู้ชมนะครับนะให้แฟนคลับทุกๆท่านได้รับชมนะ ก็อย่าลืมนะครับก็สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะเมื่อท่านเข้ามา ชมแล้วนะครับนะหากท่านเห็นว่าในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะเป็นประโยชน์ต่อ เพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันทำการกดไลค์และกดแชร์หรือว่ากดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหน หรือว่าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าลืมนะครับนะ ห้ามเก็บข้อสงสัยนะครับเอาไว้เพียงคนเดียวก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 ในทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ได้ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะก็ เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบฟังดู ผิวเผินก็ดูว่าเหมือนจะดีนะครับนะแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ ที่สำคัญนะครับมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกคนและคนที่ถูกทำลายคนแรกนั้นก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานั่นแหละนะ ก็ส่วนใหญ่คนที่ถามเข้ามานะครับก็คือ ปักธงไว้เพียงคำตอบเดียวนะ ก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นประมาณนั้นนะครับนะ แต่ถ้าเราไปตอบคำอื่นนี่ก็จะไปเป็นปัญหานะครับก็จะไปเป็นประเด็นนะก็เป็นอันว่านะครับก็ขออนุญาตจะไม่ได้ตอบให้นะ ที่พูดคำนี้บ่อยๆนะครับนะก็คือคอยเติมกันอยู่ตลอดก็เนื่องจากว่ามีท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะ ก็อยากจะเรียนให้ท่านใหม่ๆท่านได้ทราบด้วยว่ากันง่ายนะครับนะส่วนท่านเก่าก็คงไม่ว่ากันนะครับนะก็ ดูกันไปนะครับนะดูกันไปเอาละครับวันนี้นะครับก็จะ เอามีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับของหลวงพ่อเดิมนะ มาให้ท่านรับชมนะครับนะก็เป็นมีดยุคต้นๆของท่านนะ ที่วางไว้ก็จะเป็นสลิกานะครับขนาดจิ๋วเป็นมีดที่ขนาดพกพาที่หาได้ยากนะครับและก็เป็นจักรนารายณ์ที่ วางนะครับนะให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะ เอาละครับผมจะไม่ใช้เวลามากนะครับในแต่ละคลิปนะครับมาช่วงนี้ก็อยากจะทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับนะให้เหลือสัก10กว่านาทีประมาณนี้นะ ก็คือถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ก็จะ ทำเป็นชั่วโมงนะครับนะแต่ช่วงหลังก็พยายามที่จะ ลดเวลาลงมานะครับนะทีนี้เรามาชมกันนะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้เล่มนี้นะ นี่นะครับก็ เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับนะก็อาจจะ ไม่ได้สวยมากนะครับแต่ก็เรียกว่า ถ้าเอาความใช่ต้องเรียกว่าเต็มเลยนะครับนะ เป็นมีดในยุคก่อนๆนะครับนะถ้าเป็นมีดยุคต้นๆนี่ก็จะเน้นทำในเรื่องของมีดด้ามไม้ฝักไม้นะ หลวงพ่อต้องการทำให้ควานช้างนะครับไปบังคับช้างนะ ไปสะกดช้างนะครับให้ ดูแลง่ายๆว่ากันง่ายนะครับปกติช้างเนี่ยก็อะไรก็เอาไม่อยู่นะครับแต่ถ้า มีสิ่งนี้ติดตัวก็สามารถที่จะไปสยบนะครับนะ ในเรื่องของ ช้างได้ว่ากันง่ายนะครับนะ ในมีดหนึ่งเล่มนะครับก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันก็คืออยู่3ส่วนใหญ่ๆนะครับนะส่วนที่1ก็จะเป็นในส่วนของฝักนี่แหละนะ และ2นะครับก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะจะเป็นในส่วนของด้ามนะครับนะส่วนที่3นั้น ก็จะเป็นในส่วนของใบนะ นะครับก็ปลดล็อกแล้วก็ดึงใบออกมานะครับนะดึงใบออกมาเดี๋ยวขออนุญาตจะ ซูมนะครับนะสักนิดหนึ่งให้ท่านได้เห็นนะ นี่นะครับนะเห็นความ เป็นธรรมชาติเห็นความเก่านะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่เป็นศิลปะนะครับก็คือบ้านๆนะเป็นศิลปะชาวบ้านนะตอกลายน่องสิงนะ น่องสิงแบบนี้ก็จะ ไม่ค่อยได้เจอนะครับพบเจอกันสักเท่าไหร่ว่ากันง่ายนะครับนะสันมีดจะ มีความหนามากเลยนะครับมีความหนามากเลยนี่นะครับนะ พยายามจะซูมให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นนะความ นะครับนะ ดูเหมือนจะเป็นนะครับนะมีตะกรุดโผล่ออกมาสักนิดหนึ่งนะครับนะที่ท่านเห็นอยู่นะ นี่นะครับก็เป็น ความงดงามนะครับเป็นความงดงามของมีดเล่มนี้นะ นี่นะครับนะ ก็ มองตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะครับนะเดี๋ยวผมซูมนะครับนะซูมให้ท่านได้เห็นในเรื่องของคราบไคลนะ ถ้ามองด้วยตาเปล่ามีดเล่มนี้ก็จะ มองแทบจะไม่เห็นสนิมนะครับนะแทบจะไม่เห็นสนิมนะก็ พอมาอยู่กับผมแล้วก็จะ ชโลมน้ำมันนะครับนะ น้ำมันที่นำมาชโลมก็จะเป็นน้ำมันมะกอกนะ เป็นน้ำมันมะกอกหรือว่าผมมีอยู่ สองอย่างนะครับนะหรือว่าน้ำมันมะพร้าวนะ ซึ่งเป็นน้ำมันที่สกัดมาจากพืชนะครับนะ ก็จะ เอามาไว้สำหรับก็คือชโลมนะครับมีดเทพศาสตรานะครับนะ ทุกๆเล่มนะครับต้องบอกว่าทุกๆเล่มนะครับสันมีดก็จะเป็นสันปลาหมอนะ นี่ครับก็ลองมาชมกันนะครับนะลองมาชมกันนะครับก็ เมื่อสักครู่นี้เราชมในส่วนของภายนอกไปแล้วนะครับที่นี้ก็มาดูในส่วนของภายในนะ เมื่อชมกันแล้วก็อยากจะให้ชมเห็นทั้งนอกและในนะครับนะ ไม่มีอะไรจะต้องมาปิดบังกันนะครับนะเรียกว่าดูกันหลงจ้องเลยทีเดียวนะ นะครับเป็นมีดที่ทุกเล่มนะครับส่วนใหญ่เป็นมีดที่ผมได้มาจากบ้านๆนะของดีของแท้นี่ก็ ไม่ได้ไปอยู่ใน บนห้างนะครับนะต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะครับนะถ้าเราจะหาของเก่าๆนี่ก็ต้อง ไปหาที่เขาเรียกว่าชาวบ้านว่ากันง่ายนะ ที่สำคัญผมเองก็เป็นผมทำเกี่ยวกับทางด้าน รับเหมาก่อสร้างนะครับนะคนทำก่อสร้างก็มักจะไป ในทุกที่ทุกหนทุกแห่งว่ากันง่ายนะ ก็ได้ไปรู้จัก ได้ไปคอนแทคกับผู้คนค่อนข้างที่จะมากนะครับนะ ก็ได้เจอสิ่งเหล่านี้นะครับนะ มานะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยผมไม่ต้องการที่จะมาทำคลิปทำวิดีโอนะครับนะ จริงๆสมัยก่อนมันก็ไม่มีเครื่องมือนะครับดีๆที่จะมา บอกเล่าสู่กันฟังว่ากันง่ายนะครับนะ พอช่วงหลังนะครับมันมีเกี่ยวกับระบบ อินเทอร์เน็ตนะครับนะมันมี เครื่องมือเครื่องใช้ที่เอื้ออำนวยว่ากันง่ายนะ ก็เลย พออายุมากขึ้นนะครับนะก็อยากจะ นำเอา เครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับที่ผมมีอยู่ว่ากันง่ายนะที่ได้รวบรวมเอาไว้นะครับมาหลายสิบปีนะ ก็จะมา ให้ท่านผู้ชมหรือว่าแฟนคลับทุกๆท่านได้รับชมว่ากันง่ายนะครับเผื่อท่านต้องการไปเช่าหาบูชาที่ไหนนะครับนะอะไรต่างๆก็จะได้เห็นนะครับจะได้รู้ว่ามีดแต่ละยุคแต่ละ คณาจารย์นะครับนะหรือว่าแต่ละช่างนะครับนะเป็นแบบไหนอย่างไรนะก็จะ เอามาให้ท่านได้รับชมว่ากันง่ายนะครับนะ มีดทุกเล่มนะครับผมจะไม่ได้บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับแต่จะบอกว่าเป็นฝีมือช่างไหนนะครับแล้วก็จะเป็นของพระเกจิอะไรนะ แล้วก็จะบอกยุคเอาไว้ให้นะครับนะ สามอย่างด้วยกันว่ากันง่ายนะครับนะ ก็จะไม่ได้บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับต่อให้บอกผมว่าดีแค่ไหนนะครับนะ ต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนนะครับอย่างไรก็ บางท่านก็เห็นว่าไม่ใช่บางท่านก็เห็นว่าไม่ เป็นไปไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับนะไม่เก่าหรอกไม่จริงหรอกอะไรประมาณนี้นะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของมุมมองของแต่ละท่านนะ เราคงไม่สามารถที่จะไปบังคับนะครับให้ทุกคนนั้นเห็นเหมือนกันและคิดเหมือนกันทำเหมือนกันได้นะครับนะก็ต้องเรียนอย่างนี้นะ จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมนั้น ไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเป็นแต่ดวงดาวแพรวๆไปหมดนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการมองนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็หากเรามองว่าใช่แล้วนะครับนะเมื่อตัดสินใจไปแล้วก็ตัดสินใจไปได้เลยนะ บางคนเมื่อตัดสินใจไปแล้วก็เอาไปเขาเรียกว่าตะเวนไปถามคนนู้นทีคนนี้ทีอะไรต่างๆวันนี้การถามเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับหากท่านไปปรึกษาคนผิดคนนะ ก็หมายความว่าไปปรึกษาคนไม่รู้ลึกคนไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับอันนั้นก็จะทำให้ท่านนั้นก็คืออาจสูญเสีย ของดีๆไปนะครับแทนจะได้ของดีไว้ในครอบครองก็อาจจะสูญเสียไปได้เช่นเดียวกันนะครับนะเพราะนั้นการปรึกษาก็ต้องเลือกคนปรึกษาเหมือนกันนะครับนะ อย่าไปสเปะสปะว่ากันง่ายนะครับอันนี้ก็เรียนทุกๆท่านเอาไว้นะ นี่ครับมาให้ท่านได้รับชมนะครับมาให้ท่านได้รับชมนะอันนี้ในส่วนของปลายด้ามนะครับนะ ให้ท่านชมว่ามีความเก่านะครับมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะ ก็ลองชมดูนะครับนะ นี่นะครับนะเรียกว่า นั่นแหละครับก็เป็นอันว่านะครับหากท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือท่านเก่านะครับนะเมื่อท่านติดตรงไหนอย่างไรก็อย่า ไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะก็หมายความว่าติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะครับนะ เบอร์ 0863291496 นะก็โทรเข้ามาได้นะครับนะ นี่ลอง มาวิเคราะห์เจาะลึกดูนะครับนะสันมีดจะหนามากนะครับสันมีดจะหนามากเลยเล่มนี้นะ นะครับนะจะออกจะฝ้าสักนิดหนึ่งนะครับนะ นี่ครับก็นะให้ดูในสันนะครับเป็นสันในช่วงของปลายมีดนะ นี่ครับมีความ โดดเด่นมีความปราณีตนะครับนะมากๆเลยทีเดียวนะครับเอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ13กับ5วินาทีนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะไม่ว่าจะเป็นท่าน ใหม่หรือว่าจะเป็นท่านเก่านะครับเมื่อท่านเข้ามาติดตามรับชมนะครับหากท่าน เห็นว่าใน แต่ละคลิปในติโอนะครับที่ผมได้อัปโหลดขึ้นไปนะครับเมื่อท่านเห็นว่าการเข้ามาเยี่ยมชมนะครับนะมันเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันก็ถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกัน ทำการกดไลค์และกดแชร์นะครับหรือว่าให้เข้ามาช่วยกัน เชิดชูบูชาบารมีนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ของเรานะจะเป็นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองก็ตามนะครับนะ ผมเองก็พยายามที่จะ นำเอาความหลากหลายนะครับของครูบาอาจารย์นะครับมาให้ท่านได้รับชมนะครับนะก็มาหมุนเวียนเปลี่ยนทุกท่านให้รับชมนะ อย่าลืมนะครับท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมหากท่านชมแล้วเมื่อท่านติดตรงไหนแล้วก็ท่านมีข้อสงสัยอย่างไร อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยนะครับเอาไว้ก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ให้ท่านกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถาม ของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ